อีกหนึ่งคอนเทนต์ของ Etheria Restart ที่สนุกที่สุดและเล่นได้เรื่อยๆไม่มีเบื่อ นั่นคือการได้ พี วี พี กับผู้เล่นที่เป็นคนจริงๆ เพราะว่าการที่จะได้เจอกับผู้เล่นที่เป็นมนุษย์ มันก็จะมีในเรื่องของการตัดสินใจ การวางแผน ซึ่งมันก็ทั้งดุเดือดและก็เร้าใจ จนเหมือนกับว่าการออกคำสั่งผิดแค่ครั้งเดียว ก็แทบจะกลายเป็นเรื่องชี้เป็นชี้ตายกันได้เลย แต่ปัญหาก็คือถ้าเกิดจะให้สนุกยังไงมันก็ต้องชนะบ้างใช่ไหม เพราะถ้าเกิดจะแพ้อย่างเดียวเลยผมว่าน่าจะหัวร้อน ดังนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับมือใหม่ที่ต้องการจะคว้าชัยชนะให้ฟังกันครับ ว่าในโหมด พี วี พี เนี่ยมันจะต้องเล่นแบบไหน มีทริค มีเงื่อนไขอะไรยังไง ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเนื้อหาในวิดีโอตัวนี้ ส่วนหนึ่งจะมาจากการวิเคราะห์ในการแข่ง อี ดับเบิลยู เอส ที่เกิดขึ้น เอาเป็นว่ามาดูกันละกัน ว่าผู้เล่นระดับโปรเขาเล่น พี วี พี กันแบบไหน และอะไรบ้างที่จะเป็นเงื่อนไขให้เราได้รับชัยชนะ อย่างแรกเรื่องระดับของ Animus อย่าง เอส อาร์ หรือว่า เอส เอส อาร์ เรื่องนี้เหล่าโปรพิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วว่า เอส อาร์ ที่ตบ เอส เอส อาร์ คว่ำมันมีอยู่จริง คือโอเคก็จริงอยู่ที่ตัวแบกทีมส่วนใหญ่จะเป็นระดับ เอส เอส อาร์ แต่ว่า Animus ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชัยชนะ มันก็ชัดเจนแล้วว่า เอส อาร์ หลายๆตัวมันก็มีส่วน ดังนั้นหากคุณเล่น พี วี พี แล้วเจอ เอส เอส อาร์ ทั้งทีม อันนี้ก็ไม่ต้องเหวอ เพราะว่าอีกทีมจะเก่งหรือว่าไม่เก่ง มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้โดยที่เรื่องนี้จะแบ่งออกเป็นสองเรื่องที่ได้แก่ความสามารถของ Animus กับทักษะของผู้เล่น เอาเรื่องแรกก่อนอย่างความสามารถของ Animus เรื่องนี้ผู้เล่นต้องมาดูกันครับว่าเราอยากจะได้ Animus แบบไหนเข้าทีม แบบ damage เยอะเน้นเป้าหมายเดี่ยวหรือว่าเน้น เอ โอ อี ตัว heal ตัวชุบ ตัว support หรือแม้แต่ตัวเอาไว้ใช้ปั่นป่วนทีมอีกฝั่ง ในส่วนนี้เราต้องเลือกให้ดีที่สุด ซึ่งเรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีขั้นตอนการเลือกที่ตายตัวเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเลือกตัว damage จ๋าๆไปถล่มอีกฝั่งอย่างเดียว เราก็อาจจะแพ้ให้กับทีมที่เขาเน้นตัว ซี ซี หรือว่าเน้นตัว debuff แต่หากเราไม่มีตัว damage เลย เราก็อาจจะแพ้ให้กับทีมที่เขามี support หนาแน่น ดังนั้นผมจึงขอแนะนำว่าให้จัดทีมแบบเน้นสมดุลให้มากที่สุดไว้ก่อน ส่วนจะเลือกตัวไหนนั้น อันนี้เราต้องมาดูที่รายละเอียดยิบย่อย เพราะถึงแม้ว่า Animus บางตัวมันจะมีความสามารถที่คล้ายกัน แต่กับ passive หรือว่า status เบื้องต้น มันก็ไม่มีทางเหมือนกันไปหมดเนี่ยครับ เงื่อนไขของชัยชนะเบื้องต้น นั่นคือเราจะเลือกตัวละครออกมาได้ดีแค่ไหน แต่คราวนี้หลังจากที่เราเลือกตัวละครให้เข้าร่วมทีมได้แล้ว เรื่องต่อมาที่เราต้องทำให้ดีที่สุด นั่นคือการปรับแต่งตัวละคร โดยที่ตัวละครของเราแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของระดับเลเวล ระดับของ skill ค่า status อุปกรณ์ตกแต่ง ซึ่งเรื่องแรกที่เราต้องเน้นให้ความสำคัญที่สุด นั่นก็คือเลเวลเพราะว่าเลเวลยิ่งเยอะ นั่นก็แปลว่าขีดจำกัดของ status มันก็จะยิ่งเยอะขึ้น โดยที่ภายในเกมนี้ทุกตัวละครเลเวลจะตันที่ ห้าสิบ และจะมีระดับสูงสุดที่ หก ดาว เงื่อนไขนี้ทุกตัวละครทุก rank มีเท่ากัน แค่จะแตกต่างกันตรงที่ว่า rank ยิ่งสูงก็ต้องยิ่งใช้ทรัพยากรในการอัปเกรดมากยิ่งขึ้นสักหน่อย ดังนั้นในเรื่องของเลเวลทุกคนคือทัดเทียมกัน เพราะต่อให้เติมหนักหรือว่าไม่เติมเลย ทั้งสายฟรีและก็สายเติม ยังไงค่าเลเวลและก็ค่า stat เนี่ยมันก็เท่ากัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะชี้วัดความเก่ง มันจึงไม่ได้อยู่ที่ค่า stat หรือว่าเลเวลแต่มันจะขึ้นอยู่กับว่าอุปกรณ์สวมใส่อย่างโมดูลหรือว่า shell เนี่ยเราจะสามารถปรับแต่งมันออกมาได้ดีขนาดไหน อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราเน้น damage อย่างเดียวไปเลย เราก็อาจจะแพ้ทางให้กับตัวที่มันเน้นค่า ซี ซี แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเน้นป้องกัน ซี ซี อย่างเดียว แบบนี้ค่า damage เราจะพอหรือเปล่าเนี่ยครับในส่วนนี้แหละที่มันจะทำให้ตัวละครแต่ละตัวมีความสามารถไม่เท่ากัน แล้วไหนจะสัตว์เลี้ยง support อย่างเชลนี่อีก ที่บางตัวจะ support ในเรื่องการโจมตี แต่บางตัวอาจจะเน้น support ในเรื่องการ heal หรือว่าการแก้ ซี ซี ไปแทน ส่วนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้เล่นทั้งนั้น ว่าเราเนี่ยจะสามารถปรับแต่งตัวละครให้ได้เปรียบฝั่งตรงข้ามได้แค่ไหนนั่นเอง แต่ว่าคราวนี้หลังจากที่เราปรับแต่งตัวละครและก็ฟาร์มจนเราคิดว่ามันดีที่สุดแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะพาตัวละครเหล่านี้ลงสู่สนาม โดยที่ Etheria เนี่ยจะมีกฎในการเลือกตัวอยู่ประมาณว่า ผู้เล่นทั้งสองทีมจะได้สลับกันเลือกตัวละคร สลับกันไปกันมาจนกว่าทั้งสองฝ่ายจะมีตัวละครคนละห้าตัว โดยที่การเลือกตัวในเกมเนี่ยจะต้องไม่ซ้ำกัน จากนั้นเราก็ต้องทำการแบนตัวละครอีกฝั่งคนละหนึ่งตัว นั่นก็เลยเท่ากับว่าการตัดสินแพ้ชนะเนี่ยมันจะเริ่มวัดกันแล้วตั้งแต่จุดนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถเลือกตัวละครได้ดี และก็แบนอีกฝั่งทิ้งได้อย่างเหมาะสม นั่นก็เท่ากับว่าเราอาจจะเตะตัดขา combo อีกฝั่งไปได้แล้วระดับหนึ่ง แต่กลับกันอีกฝั่งเขาก็สามารถทำได้แบบเดียวกับเราทำให้บางที combo ที่เราวางแผนมาเป็นอย่างดี มันก็อาจจะถูกขัดขวางจนแผนที่วางไว้เละไม่เป็นท่า เพราะงั้นในส่วนเนี้ยอย่าลืมคิดแผนสำรองไว้ด้วยนะครับ ประมาณว่าถ้าเกิดโดนแย่งเล่น หรือว่าโดนแบน key หลักไป เราจะต้องทำยังไง เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีแผนสำรองเลย แพ้แน่ๆ ผมเจอมาแล้ว และพอหลังจากที่เราเลือกตัวกันได้สำเร็จ ทีนี้มันก็จะได้เวลาที่เราจะวัดความสามารถอย่างแท้จริง แต่ว่าเนื่องจาก Etheria เนี่ยเป็นเกม Turn Based ดังนั้นการจะแพ้หรือว่าชนะ นอกจากการออกคำสั่งที่ดีเยี่ยมแล้ว ค่า status ทุกอย่างมันจะค่อนข้างมีผล ยกตัวอย่างเช่น ค่า speed ที่ถ้าเกิดมันยิ่งมีเยอะ นั่นก็แปลว่าตัวละครที่มีเยอะมันก็จะได้เริ่มก่อน ในจุดนี้ถ้าเกิดฝ่ายตั้งรับตัวละครอ่อนแอ รับมือกับ damage หรือว่า ซี ซี ไม่ไหว บอกเลยครับว่าคุณก็อาจจะแพ้โดยที่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ ยิ่งไปเจอกับพวกตัวละครที่เน้นลดค่าเกรด turn แล้วเราไม่ได้เตรียมป้องกันมาเนี่ย พูดได้คำเดียวเลยว่าวางจอยเหอะ moment แบบนี้ทั้งโปรและก็ beginner ต่างเจอมาแล้ว เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าค่าความเร็วนั้นสำคัญที่สุด แล้วกับค่าความเร็วหรือว่า Attack Speed เนี่ยเราจะได้มาจากไหน หลักๆก็อย่างเช่นค่า status พื้นฐานจากเลเวลโบนัสของระดับ skill และก็โมดูลสวมใส่ ซึ่งในส่วนของเลเวลและก็ระดับ skill เนี่ยทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันอยู่แล้ว ที่แปลว่าถ้าเกิดคุณฟาร์มมาเยอะไม่พอ คุณก็อาจจะโดนคนที่เขาฟาร์มจนเลเวลตันตบร่วงได้อย่างง่ายๆ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่ทั้งสองฝั่งเลเวลเท่ากัน ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับโมดูลแล้วว่าของใครจะเน้นไปที่แบบไหน ถ้าเกิดมั่นใจว่าเร็วกว่าก็ใส่ให้ยับ แต่ว่าถ้าเกิดคิดว่าไม่ไหวเร็วกว่าอีกฝั่งไม่ได้แน่ๆ งั้นก็ต้องมาเน้นการป้องกันให้ดีที่สุด เพราะบางทีการได้เริ่มก่อนก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะ เจออีกฝั่งป้องกันแน่นๆแล้วสวนกลับมาเนี่ยบอกเลยมีสะดุ้ง แต่ทีนี้ถ้าเกิดไม่นับในเรื่องของความเร็วแล้ว การตัดสินแพ้ชนะมันก็จะขึ้นอยู่กับการจัดทีมและการตัดสินใจแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่นลำดับการออก skill ของ Animus ถ้าเกิดเราทำให้ Animus สายโจมตี speed มันดันสูงกว่าสาย support แล้วเราก็ดันสั่งให้ตัวละครโจมตีด้วย skill แรงๆไปตั้งแต่แรก มันก็อาจจะทำให้ skill support ค่าโจมตีใช้งานได้แบบไม่เต็มร้อย อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราวางแผนมาดี เราก็อาจจะไม่ต้องให้ตัวละครเนี่ยใส่โมดูล speed ไว้เยอะๆ ประมาณว่าเน้นค่า Attack และก็ค่า Crit Rate เพียวๆไปเลย แล้วตอนเล่นก็ทำให้ตัว support ที่มี skill เพิ่มค่า speed ได้เริ่มก่อน ทีนี้ Animus ที่มี speed ต่ำแต่ว่ามีค่า Attack สูง ก็อาจจะกวาดอีกทีมที่มีแต่โมดูล speed สูงๆได้อย่างไม่ยากเย็น คือเรื่องพวกนี้มันค่อนข้างเยอะและก็ละเอียดมากๆเลย มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยรู้เยอะขนาดไหน แบบตัวละครอีกฝั่งสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วเราสามารถวางแผนตอบโต้ได้ดีหรือเปล่า ดังนั้นผมสรุปให้เลยก็แล้วกันนะครับ ว่าเกมนี้จะชนะหรือไม่ชนะ มันขึ้นอยู่กับข้อมูลและก็การวางแผนล้วนๆ คือโอเค ในเรื่องของ อาร์ พี จี และก็โชคมันอาจจะมีอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าเกิดเราวางแผนมาดี รู้จักขัดขา และก็สามารถปรับแต่งตัวละคร วางแผนการให้ออกมาสมบูรณ์ทั้งรุกและก็รับ ผมมั่นใจเลยว่าโอกาสชนะมีสูงมากกว่าแน่นอน สรุปให้สั้นๆว่าอันดับแรก วางแผนก่อนว่าจะเล่นตัวละครแบบไหน ตัวละครตัวไหนเป็น meta ตัวละครตัวไหนเหมาะกับ พี วี พี จากนั้นก็ฟาร์มเข้าไป ฟาร์มเท่าที่เราจะฟาร์มไหว แล้วก็ปรับแต่งเพิ่มพูนความสามารถด้วยโมดูล จากนั้นก็มาเรียงลำดับการโจมตีให้เหมาะสม รวมไปถึงวางแผนสำรองและขัดขาอีกฝั่งให้เราได้เปรียบที่สุด เนี่ยแหละครับ การ พี วี พี ของเกม Etheria Restart ความสนุกที่สุดมันอยู่ตรงนี้ คือการ พี วี อี หรือว่าเล่นกับบอทมันก็เพลินดีอะแต่ผมก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ว่าในตอนที่เราเจอผู้เล่นที่เขาเก่ง แล้วเราก็ยังสามารถรับมือได้ไหว จนเรียกได้ว่าสูสีจนเราใจเต้น moment แบบนี้ก็คือ moment ที่ดีที่สุดในเกมนี้แล้ว ดังนั้นใครที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้ ผมแนะนำว่าให้วางแผนในการเล่น พี วี พี เป็นหลัก โอเคแหละ มันไม่ใช่โหมดบังคับ แต่ว่าส่วนตัวแล้ว ผมมองว่ามันคือโหมดที่สนุกที่สุดในเกมนี้เขาแล้ว อ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับคำแนะนำในโหมด PVP แบบคร่าวๆ ส่วนสำหรับข้อมูลเชิงลึกอย่าง สรุปแล้วต้องเล่นตัวละครแบบไหน ต้องวางแผนแบบไหน อันเนี้ยผมบอกไม่ได้จริงๆ เพราะบางทีแผนที่เราคิดว่ามัน work ชนะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็อาจจะโดนอีกฝั่งขัดขาแก้ทางได้อย่างสบายๆ ดังนั้นปรับตัวไปตามสถานการณ์ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเตรียมตัวมาดีขนาดไหน และก็ตัดสินใจได้เฉียบคมแค่ไหนก็เท่านั้น ในส่วนนี้ต้องไปลองกันดูนะเล่นเยอะๆ ตัดสินใจเยอะๆ ให้ประสบการณ์มันสั่งสอน แล้วเกมนี้ก็จะมอบประสบการณ์ในการ PVP ที่ยอดเยี่ยมให้กับคุณ